ใช่ ฉันก็ว่างั้นเหมือนกัน ฉันจะตีสนิทพวกหล่อนได้ยังไงนะ โอ้ ให้ตาย ได้การละ โอ๊ย ผลักฉันทำไมอ่ะ เธอพูดอะไร นะ ยังไม่มีใครทำอะไรเธอเลยนะ ใช่ อะไรของเธอเนี่ย โอลิเวีย นี่พวกเธอนะ ทำอะไรก็หัดยอมรับบ้างก็ได้ ไร้สาระ ได้ผล โอลิเวียจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่าฉันขอโทษแล้วกัน เลิกทำตัวเป็นคนดีได้ละ แล้วก็เลิกเป็นโนด้วย ไม่มีใครเขาทำเธออะไรทั้งนั้นน่ะ เงียบไปเลยนะ ไปกันเถอะ ไม่ต้องอยู่ที่นี่หรอก มีแต่คนไม่ดี นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฉัน ไม่เป็นไรจ้ะ เธอชื่ออะไรเหรอ ลืมแนะนำตัวเลย ฉัน ชื่อโอลิเวียส่วนนั่น ไวโอเลตอ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ โอลิเวีย ไวโอเลต ฉันขอตัวก่อนแล้วกัน นี่โอลิเวีย ฉันถามอะไรหน่อยสิ มีอะไรเหรอ เธอเชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ฉันคิดว่านางน่าจะน่าเชื่อถือมากกว่าอีสองตัวนั้นน่ะ ก็จริง แต่ว่า ฉันว่ามันแปลกๆนะ ก็ปกติอีสองตัวนั่นน่ะ เวลาทำผิดอ่ะ นางก็ยอมรับนะ ถึงนางจะเลวไปหน่อย แต่ก็ ไม่เคยโกหกอ่ะ ก็จริง แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่ายายสองตัวนั้นทำอะไรได้บ้างนะ หลอกแน่จริงๆเลยไอ้สองตัวนั้นเนี่ย <sighs>